เอายัง โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ ถึงเวลาที่เราต้องจับปลาดุกแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็สามเดือน สามเดือนพอดีเลยนะ อีกไม่กี่วันก็ครบสามเดือนพอดี เราจะมาจับกันแล้วทุกคนนะ แล้วเราไปขายตลาด มาดูกันว่าปลาดุกสามเดือนนะมันจะตัวโตขนาดไหนนะทุกคน โอ้โห อันนี้เราก็เอาของพวกนี้ขึ้นก่อนนะ อืม ถ้ามาถ่ายตอนพ่อไอ้นี่ดิ ตอนพ่อลง เดี๋ยวเข้าไปล้างเอา แล้วก็จะใช้สวิงนะ สวิงตักขึ้นมาเลยนะครับทุกคน
โทรศัพท์จะมาใกล้สระ
คน คนดู ว่าตัวมันกำลังดีกำลังกินเลยเนี่ย
อ๋อยังเด็กอยู่เลย
ได้แล้ว มันน่าจะอยู่ตรงนี้นี่ อือหือ นี่ได้แล้ว
เด็กยัง ยัง
ก็สามเดือนเนาะ ไม่มันอยู่ที่บ่อด้วยแหละ
เป็นว่าเล็กเกินว่ะใครจะกินมันเล็กโคตร มันมุดโคลนปะ ก็ไม่น่าจะนั่นนะ
ไม่อยู่ในเกณฑ์
โอ้เล็กโคตรกูว่าขาดทุนแน่นอน ไอ้ทันจะลนโทรศัพท์ลนเข้าสระน่ะ จับตรงนั้น เนี่ยตรงนี้มันมีขอนไม้เนี่ยเป็นหยิบขอนไม้ออกด้วย
อืม เนาะ
เต้าอีแม่ น้ำหั่นนะ
นะ
มันจึงเห็นปลามันเห็นหัวโตมันพุ่น ตักสิยิงออกทางพุ่นน่ะทางนอกพุ่นน่ะ เอากระต้องไปคือกระต้องพุ่นนึง เนี่ยเอาเทซะพี่น่ะ
ตามตามได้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 
โอ้ แต่ว่าน้อยออก
เหลืองถือเนาะ
ยังหน่อยอยู่นะอาจารย์เนาะ
ว่ามันบ่ได้น้อยแต่ว่ามันตัวน้อยป่ามันยังบ่หมดนี่ยังหลายก็อยู่ในกะละมังนี่ซ้ำนี่ มันมี ไปทำไมไปถือก็หาเขาหมอนหา ไปซื้อกระต้องเขาตีน่ะ มันคาดแล้วมันบ่อยากออกขี้เงียมันแย่งเนาะมันตักไปไล่ก็ได้
เออ
บ่ท้อมึงไปซื้อกระต้องเอาพ่อมึงนี่น่ะ
ฉัน เดินไปถือนู่นมา
จับไหม เอาที่มันเฮ็ดตัวมันพุ่นน่ะติสนุกจับสนุกสาวเอาบัดนี้ เอาบ่หมด
ให้ไวทัน
นี่ไปเรียนขี้ตมว่ะ
มาฝั่งนี้กัน มาฝั่งนี้
พุ่นน่ะย่างไปเลยพุ่นน่ะย่างไปพุ่นย่างไปพุ่น ย่างไปพุ่นขนาพุ่นน่ะ <coughs> เต็มห้องกะละมังนี่บ่นี่น้ำน้อย
อืมนั่นหน่อย จับนี่ เออถอดไปเลย จับไว้
จับซี่นอนๆพอ โอ้โหมะพร้าวอ่ะเนาะแห่ที่เนาะ น่ะ
นี่อยู่ข้างใน ตอนนี้เราก็มานั่งขายที่ตลาดนะทุกคน เราขายกิโลละ เจ็ดสิบบาทนะครับ อันนี้ปลายังไม่ถึงสามเดือนดีนะครับ แต่บ่อมันเล็กทุกคน อันนี้เราก็คัด คัดตัวที่กำลัง ขายได้เอามาขายก่อนนะ
หกสิบบาทครับ โลละหกสิบบาท
แล้วที่เหลือตัวเล็กก็คัดไปลงบ่ออีกทีหนึ่ง ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม